โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูกินเหล้านอนเย็นเด็กๆเอายางมาเต้นคุณครูนอนเวียนเด็กเล่นไฮโลเด็กเล่นเด็กเล่นไฮโลหาหกหาหกลิงเจ้าตั้งสูง
โอ้ยเนาะ ซ่อนศาสตร์ก็สุด
สวัสดีค่ะคุณพี่งัวโซ
โอ้ยโคศกหรือพิธีก่อนบอกกับว่าถึงเนาะเออ
มากเออทั้งสี่เนาะ
เป็นนักเรียนโรงเรียนไหนทำไมขึ้นมาบนเวทีหมอลำกลางดึกแบบนี้
โอ้ยอยู่สุวรรณนี่แหละค่ะ
โรงเรียนสุวรรณภูมิเนี่ย
ค่ะตอนแรกมาติไปเรียนหมอนอื่นอยู่แต่ว่าไปบ่ได้
เป็นยังอ่ะ
ป้าเป็นพออยู่นี่ค่ะ
หลานผอ ป้าสมพอสุอยากเฮ็ดหนังได้สุขเฮ็ดละเนาะ
ที่สุด ก็ต้องห่วงค่ะซุปแม่ค่ะมาขายของนั่นเรียกอะไรออกวันเครื่องเลยเดี๋ยวนี้เหลืออยู่แป๊บเดียวค่ะ
เป็นอย่างที่วางสั่น
มันปากก็ดี
ว่าให้กันเรากันได้หลานพอใช่ไหมถามหน่อยขึ้นมากันบนเวทีเนี่ยมีชื่อเสียงเรียงนามไม่มาเที่ยวแบบนี้เผื่อพัดหลงจะทำยังไงหนูมีชื่อไหม
พี่ดาวชื่ออะไรคะ
เอามันมีหลายชื่อดิพ้นน่ะ
ชื่อไปโรงเรียน
ไม่
ชื่อไปเที่ยว
ไม่
ชื่อไปตลาด
โอ้ย
ชื่อถือตำรวจจับ ชื่อเกณฑ์ทหารกับมี่เด้อพี่
โอ้ ยเอาซื้อยี่หน่ะเอิกหนูนี่ไหมลูกซื้อมาที่ไหนเนี่ย
เด็กหญิงดีหมดมดอกไม้ค่ะ
อ๋ออหย่างเกาะ
เด็กหญิงดีหมดมดอกไม้ค่ะ
รูปอย่างอื่นได้ไหมครับ
ดมได้ค่ะแต่อย่าก้มต่ำเด้อมันเหม็น
โอ้ยเนาะแล้วอีหนูผมบ๊อบมีชื่อไหมลูก
หนูเหรอคะ
ใช่แล้ว
หนูก็มีชื่อค่ะ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อชื่อเพนนี่ค่ะ
เพนนี่ดมไหมลูก
ดมค่ะ
ดมอะไรอ่ะ
ดมค่ะ
โอ้ย เขาให้บอกว่าอย่าดมตำอย่าดมตำมึงกระไดเนาะแล้วบอกว่าแล้วไอ้หนูกางเกงสีน้ำเงินมีชื่อไหมลูกชื่อว่าอะไร
เออ
ชื่อว่ายังไงลูก โอ้ย
หมูหยองครับ
หมู แม่งกัดไผ่เอง อย่างไม่ได้เป็นอย่างไผ่เป็นอย่างอ่ะ
ไม่เป็นหยัง
เพื่อนห้องยังอ่ะสัว
ไม่ได้เป็นอย่างบอกไม่ดูชื่ออะไรนะลูกเสียงดังๆหน่อย
หมูหยองครับ
โอ้
สาวสาว
เอา
บัดหมูหยองแนะนำตัวในห้องว่าสันบัดคอยแนะนำตัวคนก็มาห้อง
พี่รู้แล้วทำไมเขาไม่ร้องให้หนูเพราะว่าหนูว่ามีหมูนำหน้า
ทำไมคะ อุ้ยเดี๋ยวหนูเปลี่ยนชื่อใหม่เลยค่ะ
เออหนูเปลี่ยนชื่อใหม่ก่อน
สวัสดีค่ะหมูไทกี้ค่ะ
เออน่ะมีเสียงเลยเห็นไหม
เสียงโพนี่เร็ว
มันต้องมีหมูนำหน้าเห็นไหมนะเขาได้นำตัวเขาได้เงินแล้วเหรอลูก
อุ้ยสวรรค์เราภาษาแนะนำตัวซื้ออะไรเงิน กูออกแต่สากแรก
ขอบคุณ
กูบอกมึงแล้วกูบอกมึงเกิดมาเป็นผู้ชายตัว
นั่นสั่นล่ะเวลาเห็นมาไล่เห็นไหมแต่หมูหยองแบบเวลาเมาเราไปนอนอยู่แต่เก็บตะโล
เจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้อยู่ได้อยู่
มึงว่าเนี่ย
มึงเห็นไหม
เจนซี่ให้ ฟุกมาเอาเงินมาฟุกมาแม่เดี๋ยวเรียกมาเอาเงิน
แนนซี่ดอกไม้สุรินทร์
เออเจนซี่แจก
เจแนนซี่
เทนแล้วที่แจกอีกยูเทนดอกไม้สดฟรีตลอดงาน
ใช่ล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเทียน
ขอบคุณพี่แนน
อุ้ยพอดี
เห็นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรื่องกับพี่ออฟก่อนกับพี่กรณ์กับพี่พลก่อนนะทบเท่ากรุงเทพกทมนะคะ
หาย ขอบคุณค่ะ
จะสรุปพัฒนาการไปเจอเลยด้วยพี่น้องเด้อ
แยกกันไม่ได้ดีอ่ะ
เอ็น
ฮะ
เศร้าเล่นทอง
พ่อเราก็เด็กแล้ว
โอ๊ย
เดี๋ยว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 
ตัว
พี่อีกอ่ะเราบอกให้ปั่นกันมานะ
ฮะไหน
ปั่นกันยี่ลูกตะกอกก่อน ปันกันที่ลูกได้บอกก่อน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
ขอบคุณพี่แนนซี่ด้วยนะครับเอาให้ถามได้ไหมหนูกางเกงกางเกงแดงๆนะลูกหนูมีชื่อกับบ้านกับเมียงเขาไหมน่ะ
ไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะ เออ
เออ
หนูชื่อเด็กชายฟุกตี้ครับ
เว้ยสิมาหนูชื่อเด็กชายยังไงมันเม็ดมาเนี่ยถือกว่าลูก
เด็กแท้จะได้มาหวานย่อยๆ
โอ้ย
เออ
เอาอย่างนี้ก็แล้วขึ้นมาบนเวทีหมอลำแล้วมันต้องมีหนึ่งอย่างที่ต้องทำเป็นบนเวทีหมอลำเพราะฉะนั้นพวกหนูจะได้เป็นนางเอกหมอลำคือการร้องเพลงร้องเพลงเป็นปะ
ลองได้อยู่ค่ะ
อีรีบอ
วิบอต้องห่วงค่ะหนูเรียนเหตุเสียงมาทาทั้งเราเอียดมาสั่น
เออ
ขอฟังเสียงถ้าหนูเสียงดีเป็นนางเอกระเบียบวาทะศิลป์ทันที
เป็นนางเอกเลย
แน่นอน
อุปาที่อย่าตัวหนูนะ
ไม่ตัวขอฟังหน่อยเอาพี่น้องร้อยเอ็ดตัดสินช่วยกัน
เอาเลยเอาเลยเอาดีเด้อ
สาวบ้านบดีต้องกินน้ำตา พอดอกบานไม่ตา แช่น้ำตาก็ยังดอก
โอ้ ย
ข้างหลังเอ็ดจีบมาแล้วจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าไม่ละขี่ยอดแล้วทีละเนี่ย
ขี่หยอดจะได้เขาใส่แพมเพิร์ด
เมื่อกี้สูงแค่กระดกกระเดียเนี่ย หนูเป็นคนที่ร้องเพลงไม่ผ่านเลยนะเสียงก็ไม่ดีเพี้ยนก็เพี้ยนอักขระวิธีการร้องก็ร้องไม่ถูกไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่รับไม่เอา
อ้าวอ้าวอ้าวกูจะลอกอัคราฉันอะไรกูไม่มีคู่กับผัวสอนภาษาไทยคือเมือง
อยากเกาะ มันมาอย่างเกิดเทน บอกมันไม่รู้เทน
เด็กบอลมาไม่ได้พูดสอบภาษาไทยคือพิธีกรมาสั้น
อ่าแต่ว่ามีผัวอีแห่ไอ้เหรอ
เออเอาเดี๋ยว
เออกับเขา
พิธีกรคือว่าอีฮา
ฮะ
คือแล้วคือว่าเห็นแล้วอีฮา
อยู่ทางหลังเป็นผู้ชายอยู่
ข้างหน้าเดียว
ฮะ
ข้างหน้าเดียว
ผู้ชายยิ่งกว่า
อีเทนแต่มึงมีผัวมึงหัวดีนะมึงเด้อ
เฮ้ยฮะมึงปวด
อีห่ามึง
ไม่ได้ข่าวว่าจะใส่อี
แชทลับมันเดียว
อีฮาต่ำใจมึงยังมึงผู้ดีมึงบอกกับว่าแต่อีฮามึงอย่าไปท้าเล่า
ไม่ยัง
มึงออกสิร้องเพลงเพอเพลงมวน
อุ้ย
ไม่อีลิกูว่าสิสอนว่าเสียมึงสอนกูร้องเพลงในอีฮามึง กูอยากเป็นนักร้อง
เอาแท็กซี่
แต่ที่ไหน
ถ้ามึงอยากเป็นนักร้องมันบ่ยากจากเม็ดมันมีเพลงหนึ่งดังดังอยู่ในติ๊กต็อกน่ะนะ
เพลงหยัง
มึงตั้งกูร้องกูแข่งมึงร้องตาม
เออโอเคเลย
เจอคนเด่นคนดีของลือ
ซ้ำนี่
เออแน่นอยนี่แหละที่เป็นนักร้องเขาไม่ร้องยากดอกวิ
จับหางหูดเท่านั้นละซ้ำนี่กัน
เอาร้องเบิง
เจอคนเด็ก
โอ้ย คือว่าจับหางหูดเลยนี่คือร้องเพี้ยนแห้งแท้
ไป
เจอคนเด่นคนดีของลือ
เจอคนเด่นคนนี้
โอ้ยโอ้ย เจอ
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 เจอเจอเออมึงก็เจอได้อยู่ด้วยล่ะแต่ว่าตอนร้องร้องไหม
เจอคนเด่นคนดี ก็คือเด็ก
มันเพี้ยน
เอ้า
อยากอายคนไปยืนพ้น พี่หยอง
แต่ว่าผู้ชายในอีผา
ยังร้องเพลงได้ปะ
ได้ครับ
อย่ายิ้มใส่เขาแล้วเขาจะขี่ย้อน
จะขี่หยอดตีห้าของหน้าแม่ว่าไหลยังพูดต่อแถวพึ่งอยู่ปุ่นอ่ะ
ลองคือเขาลองนี่แม่เจอคนเด่นคนดีของนี้ นี่นะ
เจอคน
อุ้ยมึงเห็นว่าตัวอย่างเนี่ย
เอา
เขาล่างว่านบักฮัก
เนี่ย
จะละเงินกู เอาไปเลย
บ้า
แนนซี่ดอกไม้สดสุรินแบงค์ยี่สิบหลบไปก่อน เอาไปซื้อปลาหมึกเด้อพี่หยอง อีกจังหน่อยเหมือนกันนะ
เจอคนเด่น
เสียงว่าไหลเลือนมันเลย เอาไปซื้อเครื่องดื่มนะพี่หยอง
มาถูกแห้งแข่
อีกจักหน่อยเนี่ย
เจอคนเด่นคนที่คนนี้
โอ้ยบางหันไหนพันหนึ่งเอาเศร้าบาทกับพ่อเศร้ารองสลา โอ้ยเทียน
เออ
กูมาเสียดายเงินพันกูแท้
ไอ้อีหาผู้ชายหายไปโลด
แต่ว่าอีกางเกงแดงมันเป็นไผ่มันก็จะมาน้ำเฮา
โอ้ยกูลืมบอกมึงว่า
ไผ่ล่ะ
อีพวก
อีปุ๊ก
เออ
อันที่เขาซามามันเด็กกับลูกอีซีไม่ค่าขายของในโรงเรียนเฮาน่ะเตี๋ย
นั่นละนั่นละเธอได้กับตึงนี่อ่ะดาวติ๊กตอกดังๆนะนะ
โอ้ ยมึงไปถามมันมึงยังกูอยากหัวไม่ใช่ไหนก็เด็กก็บอกที่นี่
เออกูถามเอง อีพวก ไม่จะได้เขาได้กับบอกติงนี่อีหามึง
ฉันงามบ่
งามเนี่ยแต่ว่าก่อนมึงสิงามหรือมึงต้องแบบแปลงฟันก่อนนี้มึงแปลงฟันบอกกูถามไม่เหลีย
เฮ้ยใส่ดอกบัวคู่อยู่
ดอกว่าคู่ดอกว่าคู่เล็กจริง ปากลูกนะนะหนู
กูแนะนำ
เฮ้
มึงใส่ดาดีมึงใส่ขี่แปลงฟันกินหอดบัว
อีหลีเอาไว้จะได้เขาได้กับบอกติงลี่
อืมมื่อนั้นไปเล่นติ๊กต็อกกับเล่า
เออ
ไปเรียนติ๊กต็อกก็ได้ผัวเลยนะ
อืม
อุ้ยแบบกูไปเรียนน้ำเขาออกมาออกกูออกกวางกูเรียนฮอตอาร์โอวีกูว่าได้ไผเลย
นี่นะเอานี่มาได้มึงต้องแรงนี่มาได้
นี่อุ้ยพระท่ามึงเรียนจังไหนเนี่ย
แล้วสอนฉันเต้นนี่น้ำ
นี่
เต้น
เออลองเบิ่ง
เอวลันปัดลันปัดลันปัด
ว้า
เอวลันปัดลันปัดลัน
ว อุ้ยเห็นให้
เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปับ
โอ้ยเศร้าเศร้าหนีเลยนะว่ามักไปได้กับเธอนี่
เนี่ยไม่ได้หลีบ่
ฮะ
อีหลีบ่
อย่าปาก เอาแท็กซี่
เอาจากไหนอีก
ใกล้เที่ยงแล้วเขาฝากไปเบิ่งหน้าพี่ติงดีดีกว่าจังไรคนที่ไปให้กำลังใจแล้วล่ะ
กูก็อยากเห็นการ
เอาไปเร็ว
มาลอยอีบ่
เออ เร็วๆนะเปียอีตาดาน
โอ้ยจะมันใส่ขอสมือโซเว่นใส่อีหยังค้างโอ้ยเจ้าขอถูกไปเจ้าใส่แห้งสะเมีย
เอาเป็นลูกกูต้องใส่กูต้องเป็นแม่มีหามึง
ใส่เอาว่าสัตว์สิไปใส่มาใส่ก็ไม่ได้ไปยักเทีย
ไปหยังกูบอกพามาหาเงินกูพามาหาเงินหาคำที่ใส่โพดโพดโพดยังใส่ทำอย่างนึง ตื่นแต่ตาเสียกูตื่นตื่นสวยว่าทันขี่ขาทางระยะทั้งไอ้ทั้งน้องพี่ตีแดกเขาเม่นทั้งน้องอยู่อยู่ อยู่เอ้ยปวดปวดเรียมใส่ทำอย่างกับจอมกูว่าทัน
อยากไปใส่มาใส่ก็ไม่ได้ไป
กะที่ของมัน เอากูให้ไปที่ไหนหมู่บ้านเด้
ไปใส่แม่
ไม่กลัวพ่อบด คุยสีปากพวกนี้เด้
แม่ก็ว่าหนูคารอจ้า
เอ้ยกูไม่เห็นหน้าพ่อมึงเห็นไม่เห็นหน้าพ่อมึงเห็นแท้
คอยขยักพูดกันเพื่อนพ่อคอยเพื่อนพ่อคอยแม่พ่อคอย
กูอยากพูดกันเพื่อนผัวกูเพื่อนเป็นผัวกู
แม่เจ้าผสมเทียมครึ่งวัวนี่ติแม่
ผมเทียมพ่อมึงตีสันดาน ให้เกียรติกูได้เปรียบกูออกจากงานแต่สวย
เอาขึ้นข้าวว่าพ่อขอซื้อบอยตี
พ่อมึงสื่อบอยตลาด
บอยสิได้ใช้ใจเกินร้อย
บอยอุบล
โอ้ยวัวตัวนั้นเอามาอย่างขา
เมื่อตะเกียบหนามึงตีอุ้ยไปกินหัวหันเตียงแต่หนู
เฮ้ยเจ้ากับการขอเก่งเนาะเมซี
ตั้งร้านขึ้นตั้งร้านขึ้นเตากอกเตาแก๊สที่ใส่ถ้วยตั้งน้ำความเลี้ยงหรือไป
ทำไมไว้แม่ดานั่นห้วย
เออขายมึงก็สองยา ขายตามทางมือหนึ่งมาหาพองบ่
เตาแก๊ส
ร้อยเอ็ดพอนมาหนึ่งวัดบ้าน
บ้านเขาเอิ้นเตาแก๊ส
เอาแก๊สพองอีสแดนเอามาขึ้นมาอยู่ข้างเมียตีบนไปหลังมาตี
โอ้ย มันหาบ่พอเนาะแม่
ไอ้พี่ดอกมาถามน้ำปุยซ่าบ่อหนึ่งกันเลย ตั้งงานคือน้ำเปียงแต่ถ้าลูกค้าเราซื้อมาเสร็จที่ไหน นี่แต่ตะแกกระทะตะหลิวเสตะหลิวดิตะหลิวดิมาดิเอามือคนเอาที
นี่เลยแม่ แต่ว่าอีหยังนี่
เป็นส่วนกายผู้บอดจ้า ไอ้กูจะให้หนังใส่น้องปากกาติ๊กต่อติ๊กแตกแน่นี่กันเลย
นี่มันกลมเนาะห้วย
อีกข้างว่าฐานจะมาเห็นนี่อย่างแต่ละมือละเว้นกันเลย
เอาเงินในโบสถ์เอาเงินก่อน
น้องอีบอลก็ได้เงินแบบนี้
ไปแต่หอดเท่าพ่อแม่
กูได้อยู่
แม่
ว่าได้ได้กูเห็นเขาไปให้เนาะ
อย่าฝ่ามาแต่บอกงาม
เออ
ส่งคือว่าเด้อ
ขอบคุณค่ะ
นั่นหอดไปเขา ขอบคุณครับ
แม่ว่าให้ที่บ้านนี่ผู้ใดมาหันนี่เขาบอกขอบคุณมาเนี่ย
โอ้ ไม่ไงนึกไม่ไงนึก
เรื่องไหน
นึกว่าออก
ขอบคุณคุณแม่สวัสดีแล้วค่ะ
มึงออกสื่อมาดีหามึงบอกเขาสิได้ ป้าเฮ็ดที่เฮ็ดฟางเกิดขึ้นได้เปียง
วัดวัดวัด มานี่วัดมานี่
อย่างอีก
ไปเศร้าเนี่ย พ่อพักหาพ่อหาแม่น้ำกินด้วยคุณกินเสียกันพ่อพ่อพักไปเสียแบบนี้
เขาเล่นติ๊กต็อกอ่ะ
พ่อเวียกสั่งเวียกแต่งงานยังกัน
อดอดอันนี้แล้ว
ตายตายตายลูกกันเลยเนาะอันนี้ใส่การใส่งานกูกันเลย
อ้าวไปห้าบอกว่าคืนแล้ว
เจ้าไปยัง
กูเป็นผู้ตอบต้องสู
โอ้ยแค่นั้นเบาหวานเจ้าคืน
เบาหวานพองบ่ มึงก็มาหนากูแน่พวกเป็นเบาหวานมันเชย
มันน่ะมาด่าเฮาด่าเฮาไอ้น้ำเฮาอยู่
พวกกันเลยนั่นไม่ล่ะแม่ก็เหงานะคือไปหาอาจารย์มาเสร็จเอาหาอาจารย์มาหาเสร็จ
มาแม่สูเร็วๆมันจะไก่เคียงพวกนี้ห้าเขาเต็มที่ตาจะไหนสุดแต่ละคนกับมันหัว อุ้ยตายตาย
ยังอีกบ่นี่
เขาง่ายเชียงมาเขาง่ายหมีแพนด้ามาไม่รอยเอ็ดอีกค่ะ อุ้ยมาต้องไปบอกหอดเชียงใหม่เลย
มีเพชรดาพองบ่
อุ้ยกินบะขี่ที่ท้องมาไงแห้งแท้
เอาไปสีปากอีหายใช่ป่ะแม่
อุ้ยอีไรไล่แม่ ไปแต่มีบักเห็บให้
อ้าวรู้สึกว่าเป็นหมาติ
กูว่าเป็นหมาเนี่ยกูว่าเป็นวัวน้อยเพื่อได้ล่ะ
เรียนดีๆมึงอย่าอายบักว่าในหามึงผัวมึงน่ะนะ
สอนผัวมาเบิ่งเนาะ
เฮ้ยผัวมาต้องว่าผัวจะมาต้องบาดบักบอดน่ะนะ
เยี่ย
อุ้ยเมียตอนนั้นคอยแห้งเนาะ
เขาผัวมึงเรียกอายได้เถอะ
ไปเร็วๆไปไหนหา
เอาฟุก มายังไงเนี่ย คิดว่า คิดถึงตัวเองมากเลยวันนี้เขาจะพาไปไหว้แม่
บอกกูไม่อย่าง
แม่ครับ
อย่าง
ผมไม่น่าศึกษาแล้วลูกครับ
สารภาพ
นี่ครับแฟนผมครับ
มึงเป็นบ้าพี่ แพ้กันไหนเป็นบ้าที่มาไทยมาไทยมาใครไปไหน
ผมเบียร์ผู้ยิ่งอะแม่
เอาเบียร์วิ่งเข้าไปแล้วพ่อสวรรค์จ้ะ ยิ้วหาพ่อมึงบอก บ่ได้บ่ได้แม่ไอ้คนจะมาบ่ไทยแล้วก็บ่ได้แม่ไอ้ผัวไอ้คนที่น้องแม่ให้ไหนบ่ดิ
เอา ฟุก แม่ว่ามากแม่
กันมากูเอาผัวกับตัว
เป็นจังไหนล่ะเอาสิซะ จะได้ข้อพังเข้ากับไปกันเมื่อไหร่แล้ว ไอ้ขอจูบปากมาจำเหมือนเดิมสุดท้ายฟุกมา
เออ
ยังล่ะ
หวานคักหวานแน่
เอาแม่
อย่าง
เจ้าเลยนอกหัวแล้ว
ไปนอกวันหากูโทษ
มาซ่อมมากูไม่เกิดมันสิ
กูซื้อมาใหม่
เจ้าเรียกกูสูนะ
แม่ อุ้ยเจนกูขนขิ้งลูกเลยมึงเบิ้ง
แม่บังคับยามึง
อุ้ยเจ้าหน้าที่จะใส่ดูแลเพื่อปลอดภัยฉันน้ำเลยเด้อค่ะ
อุ้ยเสียจวดไปเลยเขาจุดดอกไฟที่บ้านนี่
โอ้ย บ่ปลอดภัยแล้วกลับถอด
กลับว่าเอ็งเงินผมเมื่อลูกไปเป็นที่
เอา
ถ้าลูกกูจะต้องกูเป็นที่เราไปแล้วพวกสุขภาพกูลูกกระเทย
อ่ะพอดีพ่อโทรให้กลับบ้านแล้วค่ะ
กลับทำไมแม่มึงตายแล้วทำไมรีบกลับ
พ่อมาจะเอาเข้าขึ้นเล่าวันนี้ค่ะ
เอาพวกเราพ่อมึงเลยนะพ่อมีทดาน ร้องไห้พวกนี้จะร้องไห้ นักเรียนที่อะไรผมสีชมพู
กูไม่รักพ่อ
พ่อก็ตั้งกูไม่เงิน นักเรียนเนี่ยมันเท่าที่มันงากู เฮ้ยนะ ร้องร้องแค่นี้สบายที่สบายที่กินเนี่ยมันเสียไปเลยที่สัญญา มึงร้องทำไมมึงร้องทำไมมึงเจ็บปวดแล้วมึงกูด่าแค่นี้น่ะ กูไม่แทงมึงเหรอ ลุกนี่สิ
เอ็น ถ้ากูไปสอบปากกูนะว่ายี่วันนี่นะกู
สิพาไปหรอกไอ้สัตว์
มึงจำไปเลย ท่านมาเหมือนโรงเรียนบ่มีร้านมึงร้านเดียวนะกูว่ากินซ้ำเมื่อแม่ค้านะกุยก็แห้งเลย
เอาบอลกูกุยอยู่ดิ
คุยต้องเมียนะขอยืมน้ำเจ้าก็ยังคุยเจ้าอยู่ว่าสั่น
อีปี หยองหยอง ละ ละมานี่ก่อน ละ กูจะหยิบเส้นเมียได้ไหมแต่ละลาย ยังไม่ไกลที่จะก้นหักกันนะเฮือ ปากลาปลาซื้ออีหยังก่อน
หมูหยองครับ
ฮะ อีหยังก่อน
หมูหยองครับ
เอามาซื้อขึ้นแม่แท้
แม่ซื้อหยังครับ
แม่ซื้อหมูปลา หยอง
ครับ
ปลาลามากแม่บ่
บ่ครับ
สู้ๆนะคะคุณแม่
กูพร้อมว่ะ กินเนี่ยใช้สายที่สัญญาณอยู่เลย
อ๋อ
เอาดีๆบักลาพี่น้องแม่หลายได้เป็นขยายคน หยอง ปลาลามากแม่บ่
บ่ครับแม่อ่อนโพด
เออสบายให้หยอง
พ่อไม่เห็นลูกปลาลาไม่อยากบอก ปลาลามากแม่บ่
บ่ครับแม่อ้วนโพด
เออ
เอาคนกูกับพี่หีตัว
เด็กน้อยมันติยานด้วยเนาะ
เอาดีๆปลาลามากไผ่
มักลูกแม่ครับ
อืม น่าไปก่อน
อีหยัง อีหยังก่อน
มักลูกแม่ครับ
สู้ๆนะคะคุณแม่ ไม่สวยหรอกมีผัวเยอะ
โอ้ มาโอ้
กูจะบอกเกี้ยวตีมึงลงไปดีเดี๋ยว
เมื่อไหร่ก่อนสิ
ปากเกี้ยวหัวเก่ามัน
ผัวไม่ไม่เป็นไผ่
ไม่สวยหรอกพี่อีนี่มันแซ่บ
เราจะไม่รู้เสียไหนห้าแดกนะ
พอเสียบที่ไหนเนาะเขาหุ่มเขาตอบไม่สมมือเนาะแม่นี่คือมันบอกฮะ
นี่หมาจะมาตอมจะมาบ้านมาตอมกูจะดี
เป็นไงก็ลบอารมณ์เสียแห้งแต่เจ๊
เสียตะลูกเอาผัวมาแล้วเนาะมาไงเอาผัวอีไม่เอาผัว
เจ้าได้ป่ะเนี่ย
ไปหาเอากันดอกผัวนั่น
พี่ลีติ
โอ้ยเออ เอาเอา ลาลา
ไม่ยังก็มาเลย
ไปได้ห้องหอดแม่มาหาจะออกมาลาไป
แดนเซอร์เนี่ยนะสิ
โอ้ยยังไงเธอถอดคนไว้ตัวนี้ ขึ้นมาขี่หางเกียร์แกคนไว้มาเด่น
แม่กับว่าครั้งนะจ๊ะ
โอ้ยบอกไหนคือไม่ยิ่งกูจะถามมึงไงอีหยังเขาฝันมึงสมมติตัวของมันเองจะเป็นไม่ยิ่งนั่น
มีผัวเนาะ
ผัวเปลี่ยนผัวโอ้ยผัวขึ้นหาเต้าเลี้ยงหนึ่ง กูที่บอกนี่หลังหันเป็นเห็นวะ
เออ
หมุนประตูเพียงพอเนี่ยไปแล้วก็เผาจากความไปเลย
จะมึงออกไปขอดาครับอีเฟิร์นเนาะ อ้าวยอดพ่อป้าพี่น้องครับยอดปัจจัยพี่น้องร่วมกันบุญน้ำกัน
แล้วเอาเงินน้ำผัวแล้วกัน
ถือว่าเป็นงานบุญพ่อป้าเมื่อนี้นะครับ ยอดปัจจัยด้านหน้าเวทีนะครับกับพี่กับน้องร่วมกันนะครับเฮ็ดบุญพ่อป้าน้ำกันเมื่อนี้ครับเป็นยอดเงิน
โอ้ค่ะค่ะ ขอบคุณเพื่อน
บุญ
มึงจะมาไก่กูจะพูดไปมั่วกันแบบปอบ
อ่านจะมารับบ้านเจ้าของเด้อ แปดพันสามร้อยสี่สิบสาม บาทครับทางด้านของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์รวมทั้งบุญน้ำพี่น้องอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเป็นยอดเงินทั้งหมด เลขคืองามแถว หนึ่งหมื่นสี่สิบสาม บาทพี่น้องครับสา
สา
ธุ
ธุ
หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่สามเอา
เอาเชิญคณะกรรมการมารับหลังเวทีกันแล้วกันนะคะเด้อหนึ่งหมื่นสี่สิบสามบาทค่ะ
ครับ
เงินเต่าสองแสนเก้าไม่จ่ายเด้อ
ไป อืม
เนี่ยก็
ประกาศบอกตั้งบุญได้หรอนี่
เอาบอกซื้อผู้ใดไปยื่นกับตาม
ยังอยู่ปะเนี่ย
ประกาศ
เออ
บอยไม่รอนิ่งแปดเก้าหนึ่งเจ็ด
เออ
นี่อย่างนี้
สีเกสีเก
สีแก่ขยับรถด้วยนะ
เออ วันไหนก็เขียนมาหยอกครับ
บอยไม้รอลิงแปดเก้าหนึ่งเจ็ดสีแก่ขับรถด้วย ถ้ามาจอดก็ใส่คุณอยู่จักว่า
เอาดีใจมารับมันในของจริงแล้วนะเขารู้สึกขึ้นไปเอาเป็นไง
บอค่ะ
ไปอย่างก็มาดีใจ
อยากอาย
ไอเฮ็ดอย่าง
อยากอายผัว
ผัวอยู่ใส่อีก
โอ้ยผัวบัตรของไม่บัตรบาน ว่าอะไรบัตรนี่ก็บัตรถือเนี่ย
โอ้ยเป็นผัวละเซิร์นเจซี่ด้วยพี่น้องครับ
ว่าที่อยากอายที่มาถึงสีอยู่ฝ่ายเก้านี่แหละ
โอ้ย จะเป็นเบาหลอนเนาะเห็นว่าบ้านเจ้าของไงเนาะ
ตื่นไปนอกผัวเราจกกันเลย
อ่อนซ้อนศาสตร์ครับ
เขาเขารับเลี้ยงอย่างคนมันนี่
อุ้ยลืมบอกเจ้า
ว่า
หัวหน้าคัดสรรลำเลียงพี่น้องในมวลในซืนมักมีท่านเลี้ยงหนีมาสั่น
เลี้ยงไหนแม่
ลูกใจบาปเมื่อนี่
ฝากบอกขนาดนี้
ว่า
ขอบคุณเด้อ
เราว่ารับบัตรเจซีใหญ่เจซีออกสอดแจ้ง
แก้กับแก้เพื่อแก้เสียงกูเงิน